ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับให้ FC ชมเหรียญสำคัญเหรียญนี้ นั่นได้แก่เหรียญพระครูสิริอรรถสารวัดสังขนิวาสอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดปี 45 นะครับซึ่งเป็นเหรียญรายการที่ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางในท้องถิ่นและสามารถใช้ฐานข้อมูล Google Search นะครับสืบค้นในอินเทอร์เน็ตระบบออนไลน์ได้นะครับก่อนที่ FC จะลงปฏิบัติงานนะครับผมขอให้ FC ได้ชมเหรียญสำคัญ งดงามมีคุณค่าและเข้มขลังมากๆและเป็นที่นิยมนะครับหลายท่านหลายคนเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็จะรู้จักเหรียญนี้เป็นอย่างดีนะครับนั่นคือเหรียญพระครูสิริธรรมอรรถสารนะครับวัดสังขนิวาสธวัชบุรีร้อยเอ็ดเหรียญนี้ซึ่งนะครับด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่อพระครูสิริอรรถสารครึ่งองค์ภายในวงกลมนะครับห่วงเปิดด้านบนผมพลิกไปให้ชมด้านหลังเหรียญนะครับด้านหลังเหรียญมีถุงเงินถุงทองอยู่และมีอักขระยันต์นะครับตามแนวโค้งนะครับจารึกข้อความ2545บางท่านนะครับ FC บางท่านชอบศิลปะนะครับการจัดสร้างเหรียญนะครับในแต่ละรายการเหรียญนะครับก็จะเช่าบูชานะครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่เช่าบูชาพระเครื่องเหรียญสำคัญและวัตถุมงคลนะครับรวมทั้ง FC ที่กดติดตามกดแชร์กดวิวและเท็กซ์รีวิวทุกคลิปวิดีโอนะครับผมขอให้ FC สำเร็จสมหวังทุกเรื่องในสิ่งที่ปรารถนานะครับ FC ตั้งใจสิ่งใดไว้ขอให้สำเร็จลุล่วงในภารกิจที่ตั้งใจไว้แล้วก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองตลอดปี 67 นะครับขอบคุณครับ